สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำสไลม์ใสแจ๋วกันนะคะ เออ ตามที่สัญญาไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ก็สัญญามาหลายคลิปมากเลยกว่าจะถ่าย คือถ่ายไว้แล้วคลิปหนึ่งนะคะ แล้วก็ลบไป เพราะว่ามันลงแล้วผิดพลาดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลย เออ ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีกาวน้ำใส เออ กลีเซอรีนหรือบอแรกซ์ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ไว้ทำน้ำยาทำสไลม์ ส่วนอุปกรณ์ก็จะมีถ้วยกับที่คนนะคะ โอเค อันดับแรกเราจะมาผสมน้ำยากันก่อนเลย แล้วก็เทใส่ไปเลยนะคะ ทั้งขวดเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำไปอีกสี่ขวดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะโอเค แล้วก็ จะมาเทน้ำยาทำเทกลีเซอรีนนะคะ ลงไปในถ้วยเลยค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าใครทำน้ำยาเยอะก็จะทำสไลม์ออกมาได้เยอะนะคะ แล้วก็เทกาวนะคะ ลงไปตามที่เราอยากได้เลย เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้มือหรือใช้ช้อนก็ได้ค่ะ จับจับดูนะว่าเขาแข็งตัวหรือยัง ก็ต้องแช่ๆคนๆแบบนี้นะคะ จนกว่าเขาจะเป็น จนกว่าเขาจะแข็งตัวนะคะ เออ ตอนถ้าเราปล่อยให้เขาแบบ ยังไม่แข็งตัวดีแล้วเราออกมานวดเนี่ย ฟองก็จะเยอะนิดหน่อยนะ แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาเซ็ตตัวดีแล้ว เขาก็จะแบบมีฟองน้อยนะคะเสร็จแล้วมันก็จะ เราจะออกมานวดกันนะคะ แล้วก็จะเทน้ำทิ้ง เอ้ย <laughs> เทน้ำใส่กระปุกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นค่ะ อันนี้ถ้าน้ำยาเยอะก็ อันนี้แล้วแต่นะคะ ว่าใครอยากได้เท่าไหร่ ซูมสิ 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 โอเคไม่เป็นไรนะคะ มันไม่ติดมือนะ แต่มันแข็งเลย มันมันเป็นสลามแล้วค่ะ ใสแจ๋วเลย เนี่ยเล่นดีนะคะสูตรนี้ ใสมากๆเลยค่ะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย